เกือบไม่รอดคิซารุโดนลูฟี่เล่นงานและพอกลับมาเอาคืนเนี่ยพลังโคตรเทพเลยคิซารุแยกร่างได้มาเป็นกองทัพเลยพลังเทพเกินไปแล้วแถมไปเล่นงานอุซปนะอุซปเองก็พลาดท่าเกือบไม่รอดด้วยเหมือนกันสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตแบบ final แล้วครับสำหรับมังงะวันพีซตอนล่าสุดตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม ครับบอกเลยครับว่าคิซารุพลังโคตรโกง ไอ้นี่มันโกงจริงโกงเกินนะครับสมราคาแสนยานุภาพแห่งกองทัพเรือนะอ่ะมาเข้าสู่เรื่องราวของเราเลยครับชื่อตอนจะเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าลูฟี่ปะทะคิซารุครับเริ่มขึ้นมาตอนนี้ครับลูฟี่ในร่างเทพนิกะหรือการใช้เกียร์ห้าเนี่ยครับสามารถต่อสู้ได้อย่างอิสระครับลูฟี่ที่กำคิซารุอยู่ในมือนะครับผมก็คือกำกันมาตั้งแต่ตอนที่แล้วเลยครับลูฟี่นั้นได้ทำการหมุนคิซารุครับเหวี่ยงติ้วติ้วติ้วครับแล้วก็ทำการปาคิซารุออกไปอย่างไกลอย่างรุนแรงเลยครับลูฟี่นั้นมั่นใจว่าการปาของลูฟี่เนี่ยมันจะทำให้คิซารุนั้นบินแบบไปไกลแสนไกลเลยล่ะครับแน่นอนครับว่าพอคิซารุปลิวออกไปนอกเกาะแล้วเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาสำคัญเป็นโอกาสที่ทางด้านกลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะต้องฉวยโอกาสนี้ในการหลบหนีออกจากเกาะเอ็กเฮดครับกลุ่มหมวกฟางก็บอกครับว่าเรื่องคิซารุเนี่ยปล่อยให้ลูฟี่จัดการไปนะเราเนี่ยรีบหาทางหนีกันดีกว่าชอปเปอร์ถามแอตลาสครับว่าแอตลาสจะไปไหนครับซึ่งแอตลาสก็บอกครับว่าเขาเนี่ยจะลงไปที่ด้านล่างครับเพื่อทำการออกคำสั่งในการบังคับบัญชาแปซิฟิต้านั่นเองครับแอตลาสบอกครับว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปิด barrier ได้แล้วตอนนี้เนี่ยมันไม่มีเลเซอร์ที่จะป้องกันพวกเราแล้วเพราะฉะนั้นแปซิฟิต้าเนี่ยมันสามารถที่จะโจมตีพวกเราได้นะทางที่ดีเลยที่เราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ภายในเกาะได้เนี่ยคือเราต้องไปออกคำสั่งใหม่กับแปซิฟิต้านั่นเองครับเพราะว่ามันจะไม่มีใครที่มีอำนาจในการสั่งการแปซิฟิต้าได้สูงเท่ากับเวก้าพังอีกแล้วนั่นเองครับทางด้านสเตลล่าร่างหลักก็บอกครับว่าเฮ้ยช้าก่อนแอตลาสฉันขอไปด้วยนะซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ด็อกเตอร์เวก้าพังจะไปกับแอตลาสเนี่ยมันก็เสี่ยงพอสมควรนะครับก็มีการพยายามห้ามปรามเวก้าพังครับว่าถ้าเกิดว่าเวก้าพังจะลงไปที่ด้านล่างเนี่ยสถานการณ์ของเวก้าพังเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงต่อชีวิตของตัวเวก้าพังร่างหลักเองครับทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะรู้เปล่าซึ่งก็เป็นทางด้านแฟรงกี้เนี่ยนะครับที่เตือนด็อกเตอร์เวก้าพังครับแต่เวก้าพังร่างหลักก็บอกครับว่าบอนนี่เนี่ยยังอยู่ด้านล่างอยู่เลยนะแฟรงกี้บอกครับว่าตอนนี้บอนนี่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ถึงแม้ว่าบอนนี่จะโดนคิซารุโจมตีไปก็ตามทีแต่ว่าบอนนี่เนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตหรอกนะสเตลล่าเวก้าพังร่างหลักเองก็บ่นๆแฟรงกี้นะครับว่าทำไมแฟรงกี้เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ซะเปล่านะเออปล่อยให้เด็กผู้หญิงเนี่ยโดนเตะได้ยังไงนะทั้งๆที่นายเองเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่โตกันสักขนาดนั้นนะแฟรงกี้ก็กล่าวขอโทษเวก้าพังไปครับเดี๋ยวแฟรงกี้เนี่ยจะขอไปช่วยบอนนี่เองก็แล้วกันนะทางด้านซันจิครับก็บอกครับว่าถ้าจะไปช่วยบอนนี่เนี่ยเดี๋ยวซันจิเนี่ยจะขอตามไปด้วยครับส่วนทางด้านจินเบย์ครับก็ทำการรวบรวมสัมภาระทั้งหมดไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เรียกว่าอ่ะเตรียมสัมภาระทั้งหมดครับผมเตรียมที่จะหนีออกจากเกาะนั่นเองครับจินเบย์บอกครับว่าเขาเนี่ยจะมุ่งหน้าไปที่ด้านหลังครับให้ทุกคนเนี่ยไปรวมตัวกันที่ตรงนั้นก็แล้วกันนะ ส่วนตอนนี้เหตุการณ์ที่ด้านล่างครับในส่วนที่พวกกองทัพเรือบุกลุกล้ำเข้ามาในเกาะเอ็กเฮดได้แล้วนะครับเออพวกกองทัพเรือก็มีความโกลาหลวุ่นวายกันประมาณนึงเหมือนกันครับก็มีการตะโกนบอกกันครับว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปที่บริเวณใจกลางเมืองนะตรงนั้นเนี่ยมีบอนนี่อยู่บอนนี่เนี่ยกำลังหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งนะระมัดระวังเจ้าบอนนี่ด้วยซึ่งเราก็จะเห็นว่าบอนนี่เนี่ยครับทำการเล่นงานกองทัพเรือไปหลายคนเลยครับก็มีบางคนครับที่ถูกปรับเปลี่ยนอายุครับบางคนก็กลายเป็นเด็กทารกบางคนก็กลายเป็นคนแก่งักไปเลยครับเราก็จะเห็นว่าบอนนี่นะครับเออหลบซ่อนตัวอยู่ครับโดยมีทางด้านเซนโตมารุนะครับนอนตัวไม่เกรียมในจุดที่ห่างออกไปครับซึ่งตัวเซนโตมารุเองเนี่ยครับก็โดนพวกกองทัพเรือพบเจอตัวแล้วด้วยนะมีเหตุการณ์ย้อนอดีตสั้นๆครับในตอนที่บอนนี่โดนคิสรุเตะแล้วก็ไปโดนบาเลียครับในขณะที่บอนนี่นะครับกำลังจะล่วงตกลงสู่พื้นเนี่ยก็มีทางด้านเซนโตมารุนะครับมาอุ้มบอนนี่เอาไว้ครับเซนโตมารุก็เตือนบอนนี่ครับว่าให้รีบๆออกไปจะดีกว่านะเพราะว่าพวกทหารเรือเนี่ยกำลังจะมาที่นี่แล้วส่วนเหตุการณ์ในปัจจุบันครับบอนนี่ที่กำลังหลบซ่อนตัวอยู่เนี่ยเธอก็มีความลังเลครับยังตัดสินใจไม่ถูกครับว่าเธอเนี่ยควรจะทำยังไงต่อไปดีครับจะซ่อนตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าที่เหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันจะจบลงดีไหมหรือเปล่านะส่วนเหตุการณ์อีกด้านหนึ่งครับโซโลปะทะต่อสู้กับล็อบรุจิแบบตึงๆอะไรกันไปครับล็อบรุจิใช้ร่างตื่นด้วยครับโดยโซโลเนี่ยก็ใช้วิชาสามดาบเข้าต่อสู้กับล็อบรุจิครับโซโลเองก็พูดจาแบบอ่าเรียกว่าไงดูถูกเหยียดหยามล็อบรุจิเล็กน้อยถึงปานกลางครับว่าเฮ้ยแกระดับพลังแกแค่นี้เนี่ยโอ้แบบกะโหลกกะลาอ่อนดอยมากเลยถ้าระดับพลังของแกแค่นี้นะฉันเนี่ยไม่ปล่อยให้แกไปต่อสู้กับกัปตันของฉันหรอกนะล็อบรุจิก็เลยบอกครับว่าอ๋อโอเคได้ปากดีแบบนี้เดี๋ยวแมวเป้าจัดให้นะแต่ยังไงก็ตามแต่นะฉันจะบอกอะไรให้นะมันคุ้มค่านะเว้ยถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยได้ฆ่าหมายเลขสองของจักรพรรดิได้นะฮะเหตุการณ์ตัดไปที่ด้านคิสรุอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งเราจะเห็นว่าคิสรุเนี่ยปลิวออกมาจากเกาะเอเคสแบบไกลพอสมควรครับ แรงเหวี่ยงของลูฟี่นี่ก็เอาเรื่องครับคิสรุก็พูดนะครับคือมันพูดนะมันบอกว่าโอ้ยฉันกำลังจะตกลงทะเลแล้วแล้วในขณะที่คิสรุเนี่ยจวนเจียนกำลังจะตกทะเลนะครับคิสรุนั้นก็ได้ทำการเปลี่ยนร่างตัวเองให้กลายเป็นแสงจำนวนมากครับและแสงจำนวนมากนั้นครับก็พุ่งไปหาลูฟี่ครับซึ่งไอแสงจำนวนมากเนี่ยบอกเลยครับว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวครับเพราะมันกลายร่างเป็นคิสรุร่างโคลนจำนวนมหาศาลเลยครับผมแม่งมาเป็นกองทัพเลยครับนี่แม่งคิสรุแยกเงาพันร่างชัดๆนะ และไอ้เจ้าคิสรุร่างแยกต่างๆเหล่านี้ครับก็มีการใช้ดาบแสงนะครับเออโจมตีใส่ลูฟี่ด้วยครับแล้วก็มีการสร้างการบาดเจ็บให้กับลูฟี่เล็กน้อยด้วยครับลูฟี่เองก็ตกใจครับผมมีการวิ่งหนีออกมาประมาณนึงครับผมขอวิ่งหนีมาตั้งหลักก่อนครับลูฟี่บอกว่าเฮ้ยภาพแบบนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับโฮโลแกรมเลยไม่ใช่เหรอเอางี้ละกันนะฉันเนี่ยจัดการมันให้หมดก็แล้วกันนะซึ่งลูฟี่ครับผมก็ใช้ท่าสแตมครับถีบคิสรุร่างโคลนเหล่านั้นครับผมทีเดียวครับโอ้ ถีบหายกันไปทุกตัวเลยทีเดียวเชียวครับเป็นลูฟี่ถีบแบบโค้งๆนะซึ่งพอถีบแล้วร่างเหล่านั้นหายไปแล้วเนี่ยครับปรากฏว่ามันไม่มีร่างจริงอยู่เลยครับผมตอนแรกนึกว่าจะจัดการร่างจริงได้ครับลูฟี่เหวอตกใจครับเพราะกลายเป็นว่าฝ่ายที่โดนเล่นงานเองเนี่ยมันเหมือนกับเป็นลูฟี่เสียด้วยซ้ำครับเพราะลูฟี่โดนใช้ร่างแยกหลอกล่อครับส่วนร่างจริงของคิซึรุนั้นไปเล่นงานคนอื่นซะแล้วครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าก็อดอุซปนะครับผมกำลังโดนคิซึรุเล่นงานอยู่นั่นเองครับคิซึรุที่บีบคออุซปอยู่เนี่ยครับเขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันแปลกๆนะเนี่ยด็อกเตอร์เวก้าพังหายไปไหนเนี่ย ซึ่งด็อกเตอร์เวก้าพังร่างจริงครับก็เรียกว่ายอมทำให้ตัวเองครับตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงตายเหมือนกันครับเพราะเขานั้นกำลังจะลงไปที่ด้านล่างโดยมีเจตนาที่จะไปช่วยเหลือบอนนี่นั่นเองครับทางด้านซันจิครับก็รีบเกาะรถแคปซูลเอาไว้เหมือนกันครับแล้วก็ถามว่าเอ้ยด็อกเตอร์เวก้าพังเป็นอะไรเนี่ยทำไมท่าทีของคุณถึงเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันแบบนี้ล่ะเวก้าพังก็บอกครับว่าเขาเนี่ยกำลังจะไปช่วยบอนนี่แล้วครับเขาเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยให้บอนนี่เด็กสาวน้อยเนี่ยต้องตายเด็ดขาดครับทางด้านลูฟี่เองครับก็เห็นว่าคุณลุงหัวแอปเปิลเนี่ยครับผม <laughs> ทำไมถึงทำตัวเสี่ยงแบบนี้ครับคุณลุงออกไปข้างนอกคุณลุงจะฆ่าตัวตายหรือยังไงครับซึ่งกลายเป็นว่าคิซึรุเนี่ยก็เห็นด็อกเตอร์เวก้าพังร่างจริงซะแล้วด้วยครับแล้วคิซึรุเนี่ยครับก็กำลังจะใช้นิ้วเลเซอร์เนี่ยโจมตีใส่ด็อกเตอร์เวก้าพังครับแต่ก็มีทางด้านลูฟี่ครับมารับการโจมตีเอาไว้ครับซึ่งลูฟี่เองก็บอกว่าโอ้ยร้อนร้อนเหลือเกินนะครับผมโดนลำแสงของคิซึรุเข้าไปเต็มๆครับก็ต้องมีร้องโอดโอยอะไรกันบ้างนะเหตุการณ์ภายนอกเกาะเอ็กเฮดครับเราก็จะเห็นว่าเรือหลายต่อหลายลำครับยังคงล้อมรอบเกาะเอ็กเฮดอยู่ครับแล้วก็มีการรายงานด้วยครับว่าเมื่อครู่นี้เนี่ยด็อกเตอร์เวก้าพังได้ลงมาสู่ด้านล่างแล้วครับก็เหมือนกับเป็นประกาศสถานการณ์นะครับเออให้พวกทหารเรือให้กองทัพเรือเนี่ยได้รับรู้ถึงสถานการณ์ในการดำเนินภารกิจอะไรประมาณนั้นครับและแล้วครับแอตลาสครับที่ลงมาสู่ด้านล่างพร้อมกับเวก้าพังร่างจริงเนี่ยครับก็ได้ทำการประกาศและก็ออกคำสั่งใหม่กับแปซิฟิต้าครับแปซิฟิต้าทุกตัวโปรดทราบตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งนะคำสั่งจากด็อกเตอร์เวก้าพังเองขอให้แปซิฟิต้านั้นจัดการพวกทหารเรือทั้งหมดในเกาะนี้ซะโอ้โหเรียกว่าเป็นคำสั่งใหม่ที่ดุเดือดเสียเหลือเกินครับแปซิฟิต้านั้นกำลังจะหันมาเล่นงานพวกกองทัพเรือซะแล้วครับซึ่งปิดท้ายตอนนี้ครับด้วยการที่เซนต์เจเกเซียเซตเทิลครับผมก็น่าจะรับรู้ถึงสถานการณ์ในตอนนี้ด้วยครับก็มีแววตาที่จ้องเขม็งอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมบอกเลยครับว่าพลังของคิซารุคือมันโกงจริงอะไรจริงเนี่ยผมพลังเทพจัดเลยนะโอ้เป็นการต่อสู้ที่สนุกเมามันมากครับระหว่างเทพนิกากับคิซารุนะส่วนเจ้าคิซารุนี่ก็อย่างที่เห็นนะครับผมมุ่งเน้นทำภารกิจอย่างแน่วแน่ครับผมเผลอไม่ได้ครับเผลอนี่คือจะเล็งฆ่าด็อกเตอร์เวก้าพังอย่างเดียวเลยนะใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดิเช่นเคยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ